ก็มาเจอกับเจ้าเมืองศรราม
นา
ครับ
นาเล่นกันฉาบเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
น้ำยาผมแห้งไปหมด หายเล่นในห้องแอร์ปกติมึงเล่นกลางแจ้งนะน้าแห้งกิ๊กเลย
ตอนหลัง
เนี่ย
เบาแอร์ให้หน่อยนะเพราะว่าลิเกเราเหมือนจะหด
ไม่โหดตึงหน้าตึงเป็นต้นตีนเลยเนี่ยตัวเนี้ย แล้วกูต้องเล่นคอนเสิร์ตต่อหน้ากูจะเป็นยังไงเนี่ย ขอบคุณครับครับขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมายังจ้า ทำไมวันนี้แฟนคลับเราตาแดงกันทุกคนเลย เขาไปกินอะไรกันมา เออแล้วแฟนคลับเราไม่รู้เป็นไรเนาะ เข้าได้ที่ไหนก็อ้วกที่นั่น
แล้วก็ชวนกูกินเหล้า
เออไม่กินเราเดี๋ยวทำงานต่อ
เราต้องบอกว่าเราไม่สามารถจะทานเหล้าได้
ใช่
ต้องบอกตรงนี้ว่าไม่ไม่
ไม่เอา
ไม่ผสม
วันนี้มึงกินเพียวเหรอเนี่ย
กินเพียวเลยเดี๋ยวเมาช้า
ขอบคุณครับมาน้องเต๋ารางวัลรางวัลด้วยด้วยขอบคุณครับ
หน้ากูไปไหนวะเนี่ย ขอบคุณครับ
วันนี้ยาวๆครับวันนี้เขาบอกแล้วว่าปิดตีสาม
เออ
เรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไม่อ้วกกันซะก่อน ไปเรื่อยๆวันนี้เราไปกันเรื่อยๆขอบคุณครับขอบคุณความรักความเมตตานะครับแล้วก็อย่าลืมวันที่ สามสิบกรกฎาคมนะครับพี่ปอกุ้งเผาเหมือนกันนะครับยังไงฝากติดตามด้วย ขอบคุณครับขอบคุณความรักความเมตตาขอบคุณครับ
ครับ โอเคโน่นโน่นใครก็มายืนรอให้อาหารมึงอยู่นั่น
ใครครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลด้านนู้นด้วยนะ
ไอ้สอน เสียงระนาดของเจ้านี่ช่างยียวนกวนต้นตีนจริงๆเลย นี่มาเล่นลิเกเดี๋ยวไม่ต้องมายุ่งกับเขา
มันว่างๆหาอะไรทำค่ะ
น้องสาวคนสวยจ๋า
ค่ะพี่
เห็นข้างหลังอยากจะเห็นข้างหน้าเหลือเกิน
แต่ว่าถ้าเกิดหันหน้าไปแล้วอย่างหงายหลังนะ
จะหงายหลังทำไมเอาอย่างนี้เกี่ยวกันสักหนึ่งผลงานเพลงดีกว่า
ใช่มันต้องเร็วๆเร็วๆหน่อย
คุณมนตรี จูบเย้ยจันทร์
เออ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมง่ายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
โอ้ไม่เอา โอ้ไม่เอา รู้ทัน ทำไมไม่ได้คนพันกันละมอง
เดี๋ยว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  มึงรีบไปไหน มึงรีบไปไหน
มันดึกแล้วเดี๋ยวสองลำเขามีคอนเสิร์ต
กูรู้ มึงร้องอะไรของมึง
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูที่ท่านกำลังมอง
อ่ะขออีกรอบ เล่นแบบกระชับ มาไม่นัดอีกแล้ว โอ้นวลละออน้องจะเนี่ยไม่ไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจอยากให้เราสมปอง
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
จันไม่มองและจันไม่มอง
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขา
เฮ้ย เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ยมึงร้องท่อนเดียวเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงร้องได้ปะเนี่ย
ได้แค่ท่อนเดียว
ไม่ใช่ดิมึงต้องร้องต่อกันนี่คือกูหมายความว่าให้ร้องของมึงทั้งหมดเลยอ่ะ
ไอ้ร้องของหนูทั้งหมดเลยนะ
เออของมึงทั้งหมดเลย
ที่มีใช่ไหม
ครับผม
โอเค
โอเคมาขออีกรอบครับคุณมนตรี
โอ้นวลละอองน้องจันยังอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกันอุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันดูท่านกำลังมองถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจอยากให้เราสมปองไอ้มีเอาแต่ใจธนาทองแต่สมองช่วยชิดพี่ชายฉันไม่มองและฉันไม่มองฉันไม่มองน้องก็รู้
ร้องไปเลย ร้องไป เลยร้องทั้งหมดก็ร้องแม่งคนเดียวเลย หันหน้ามาคุยกัน
ไม่หัน โอ๊ยโอ๊ย
อะไรเนี่ย
เมาแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ
กูยังไม่ได้แดกเลย อุ้ยคัน อุ้ยคัน
เล่นใหญ่เลยเมื่อกี้คนดู เอาเบียร์มาให้ตั้งหนึ่งทาวน์เฮาส์
ทาวเวอร์ ทาวเวอร์ทาวเฮาไหนหรอหันหน้ามาคุยกันไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันคันนะเธอ
คันเหรอ
คันมากเลย
ไอ้นี่นิสัยไม่ดีชุบมือเปลือกมันจะมาเจาะไข่แดงฉันแต่มันไม่ใช่เนื้อคู่ฉันโอเค ฉันจะหันไปนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
นับสอง
น้ำสอง
นับสาม
ไปดิ
เอาเฮ้แล้วเฮ้ย
กู มึงเหรอเนี่ย เห็นจมูกไกลๆ นึกว่ากอซิลล่า
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
กอซิลล่าที่ไหนล่ะ
ฟาบาท
ตกใจนึกว่า เจอกิเลนไฟเขาแล้ว
ทรงได้โปรด
มีอะไร
ขอเดชะกระหม่อมใช้ไปตามหาพานทองแต่ในระหว่างกลางทางเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยหยาดฟ้ามาดินอย่างกับนางฟ้าเลยไล่ปั้มกระหม่อมมา
เหรอ
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ใครอ่ะก็มากับนักดนตรีหรือเปล่า
ไม่ได้มาหรอกเขาซน
โอ้โห
เฮ้ย โอ้ยสุดยอด เฮ้ยมึงตีได้เหรอขออีกรอบ อย่าหลอกกู อย่าไปชี้หน้าเขาเขายิ่งเสียสนุกอยู่
นี่
กูไม่ได้ชี้เขากูชี้คนข้างหลังเขา
ลิเก อะไร
ฝ่าบาทลองไปคุยเลยสวยมาก
สวยโอ้โห นี่เรายังไม่เห็นหน้าเขาใช่ไหมสวัสดีครับคุณผู้หญิง
อืม
คุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ ครับ
ไม่มีหรอกค่ะ
ไม่มีแล้ว
ซื้อตามหาเนื้อคู่
พอดีว่าผมเห็นคุณผู้หญิงเนี่ยวิ่งไล่ วิ่งไล่ทหารสองคน นี้มาเนี่ยถ้ามีธุระอะไรรบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
อ๋อ เขามาโดนตัวฉัน เดี๋ยวดูก่อนสิว่าเขาน่ะคันหรือเปล่า เขาเดินนิ่งเชียว
มองเพลงแม่ยก
หรือว่าเขาไม่คัน
ขอบคุณครับ
มึงมองใคร
เขาไม่คันใช่ไหม
ใช่
เขาไม่คัน เฮ้ยมึง ไอเบล
ฮะ
ช่วยดูทีสิพี่แอดตัวจริงเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ลูกนะแอดเขา ลูกน้าเขา
ขอบคุณครับ ไหน ถ้างั้นหันหน้ามาคุยกันเลยดีกว่าครับ เอ่อ
ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ
ลองคิดดูเล่นๆสิ
ช็อต
คุณสาราม
ครับ
ว่ามีใครสั่งกับข้าวกลับบ้านไหม
ทำไมอ่ะ
คิดว่ามีไหม
มี
พี่เต๋า
ค่ะ
คนนี้เหรอ
อืมคิดว่ามี
โอ้โหเดินเหมือนเหมือนจะมีเรื่องกับเขา
มีไหม
หัวหน้าถามว่า
จะมีใครสั่งกับข้าวกลับบ้านไหม
ผมเชื่อว่ามี
สั่งไปให้ใคร
ต้องสั่งกลับไปให้ผัวที่บ้านนั่นแหละ นู่นโดยเฉพาะกลุ่มนู้น
พี่แบงค์คะ
ครับ
ครับ
แล้วเขาอาจจะรู้จักเขาสามร้อยยอดก็ได้ทำไมไม่คุย
ใช่
บอกเขาเลย
คุยเลยคุยกันตรงนั้นเลย
ขอบคุณครับ
ลำดอง
ไร
พระองค์ท่านน่ะบอกว่ารู้จักเขาสามร้อยยอดไหม
รู้จักสนิทกัน
อ้าวตายแล้วจะดีกับเขาสามร้อยยอด
ใช่
พอดีไง
ฮะ
ใช้ไปเลย
ใช้ใช้สิ
ขอบคุณครับ
ไปยืนคุยกันตรงนู้นเถอะ
เอาไว้แล้วขอรับรางวัลอยู่
เออยืนคุยเลยใช้เลย เนี่ย
ครับ
ดำดง ถ้าเป็นไปได้อะเธอไปเอาพาน